Contest ค่ะ
ไม่ใช่คอนเทนต์อ๋อ เล็กที่สุดในโลก
ใช่
ในประเทศอะไรครับเนี่ย
ฝรั่งเศสค่ะ ค่ะก็ประตูสองด้านจะเปิดไม่เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่ามีวิศวกรที่ผลิตรถคันนี้ถึงสองท่านนะคะ แล้วตกลงกันไม่ได้ว่าจะออกแบบประตูมาแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ก็เลยแบ่งการผลิตคนละด้านนะคะ มีล้อถึงห้าล้อนะคะ เพื่อไว้ประคองนะคะ เวลาเลี้ยว เพราะว่ารถคันนี้สามารถเลี้ยวได้ สี่สิบห้า องศาก็กันการพลิกคว่ำนะคะ
ตรงนี้อะคะ ยืนยิ้มเหรอคะ
ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นรถสัญชาติเยอรมันนะคะ ประตูจะเปิดทางด้านหน้าเหมือนตู้เย็นทั้งหมดเลยนะคะคันนี้ที่เปิดให้ดูเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Isetta นะคะ สัญชาติเยอรมันค่ะ ในยุคนั้นนะคะ แต่ละประเทศจะออกแบบรถให้ประหยัดเหล็กนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงสงครามนะคะ เหล็กของแต่ละประเทศก็นำไปทำวัสดุอาวุธสงครามนะคะ ทางเข้าออกทางที่สองด้านบนนะคะ เป็นกฎหมายของประเทศเยอรมันในยุคนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุการชนทางด้านหน้า เขาจะได้สามารถช่วยคนเจ็บออกทางด้านบนได้นะคะคันนี้เป็นรถตำรวจเก่าของเยอรมันนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากเข้าไปนั่งไหมคะ
จาน เอ้ยลองลอง
เอานั่งเลยค่ะพี่
ไปไปมาไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอามือถือมา
โอ้ยเอ้ยยางยวบเลยว่ะ
กินข้าวเยอะดิ
อุ้ยแต่อันนี้มันอันนี้คือรูปแบบของจริงมาเลยใช่ไหมคะ ดูมันสูงสูงอ่ะ
ฝรั่งไงฝรั่งขับ
ก็เป็นร้อยร้อยคันค่ะพี่แล้วก็จะมีไมโครคาร์ร้อยคันก็รถบัสนานาชาติประมาณยี่สิบที่ออกไปที่ค่ะ